คุณลุงทำไมขยันจังคะแต่เช้า
เงินทั้งนั้น
ได้ ได้กี่พันแล้วคะเนี่ย
เงินทั้งนั้นเลยแหละ
<laughs> เก็บเงินเหรอ
คิด คิดค่าจ้างกรอกถุงละบาท
<laughs>
วันหนึ่งก็ได้สักสามร้อยสี่ร้อย
ได้พอค่าเบียร์
ใช่ใช่
<laughs> ดูลุงขยันมากเลย
ทุกกิจกรรมเป็นเงินเป็นทองเขาบอกว่า
อื ม
จะทำ
ปีนี้นี่ ลุงหนวดตั้งใจเพาะ ต้นไม้ป่านะครับไม้วงยางยางนาพยอมอาจจะมีพยอมแซมเนาะ
มีพยอมมีกระบาก
พยอมชาติกระบาก
คือต้นไม้ที่เป่าตรงใช้ไม้ได้
อือฮึ
แล้วก็ได้เห็ด
อืม
ได้คาร์บอนเครดิตแล้วส่งเสริมการปลูกป่าไมคอเรซ่าครับ
ค่ะ
ป่าต้นไม้ที่ พึ่งพาระบบไมคอเรซ่า
ปิด ปิดเสียงเลยดิ ทุกเช้านะคะเป็นลุงก็จะมาทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ
ตากแดดตากแดด
อ่าตากแดดอุ่นๆนะคะพื้นที่ทั้งหมดที่ ลุงจะทำนะคะ นี่ เป้าหมายกี่หมื่นต้นคะลุงคะ
ก็ วันนั้นไปดู ไปดู สร้างแรงบันดาลบันดาลใจที่เขมราช
ค่ะ
คุณสนิทดำบันที่เป็น เกษตรกรดีเด่นสาขา พัฒนาที่ดิน เขาก็ทำอย่างนี้แหละรายได้หลักของเขาเขาก็บอกว่า รายได้หลักก็คือเพาะกล้าไม้นี่แหละมีเวลาว่างก็เพาะแต่เวลาว่างแกก็ไม่ค่อยมาก
อืม
เพราะว่าแกเปิด เป็นศูนย์ ที่มีส่วนราชการมาใช้เป็นเป็นฐานในการเปิดอบรม นั่นก็คือแจกองค์ความรู้ไป เราก็ได้ไปเห็นไปดูไม่ได้เข้าอบรมอะไรไปไปส่วนตัวก็ไปเจอแล้วก็เราก็ มันเห็นภาพสร้างแรงบันดาลใจว่า เพียงแค่เพาะกล้าไม้ป่าขายเนี่ยมันก็ เป็นอาชีพได้แต่ในส่วนของลุงหนวดไม่ได้มองเรื่องเป็นอาชีพเราจะส่งเสริมให้มีการปลูกป่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยเพาะกล้าไม้ป่า ที่เป็นไม้สำคัญ คือไม่ คือไม่เน้นให้ให้เป็นสวนป่าไม้ชนิดเดียว เรียกป่าไม้สมลม ทีนี้ไม้สำคัญของของเราที่จะไปสมลมไปรวมกับไม้อื่นเช่นไม้มีราคาไม้สักก็ดีไม้พยุงก็ดี ไม้ที่เป็นราคาแต่ว่า ระหว่างปลูกรอไปยี่สิบสามสิบปีจะจะได้ประโยชน์อะไรจากป่า นี่นี่คือเป้าหมายของเราอยากให้คนปลูกป่ากันเยอะๆไปเลย มาแนวทางว่าทำกล้าไม้กล้าไม้ป่าไม้ยืนต้น ที่ใส่เชื้อเห็ดไมคอไรซา เพราะระหว่างพืชโตสามปี เราก็จะได้เก็บเห็ด ทีนี้การเก็บเห็ดเนี่ย มันก็แค่ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับการทำสวนผลไม้ยังไงก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าเป้าหมายเราต้องการเนื้อไม้ เราต้องการเนื้อไม้เราจะ เสริมรายได้รายปีอย่างไรก็เนี่ยปีที่สามเราจะได้เห็ด ได้เห็ดนี่ไม่ใช่ขายเห็ดเป็นกิโลนะครับถ้าหากว่า คนเราคิดวิธีคิดให้ดี ขายเซลฟี่ก็ได้ครับขายองค์ความรู้ให้คนมาชมสวนป่าคุณขายกาแฟขายนู่นขายนี่มันก็จะเป็น เอ่อธุรกิจที่บ้าน เป็นเป็นเป็นประโยชน์ต่อชีวิต ก็เราจะสตาร์ทให้เริ่มต้นให้ ป่า ด้วย ศักยภาพที่บ้านสวนลุงหนวดเนี่ยทำเรื่อง เอ่อการเลี้ยงเชื้อเห็ดมานาน จนกระทั่ง คิดง่ายๆด้วยตัวเองว่าเชื่อว่า เราเข้าใจหมดแล้ว ไม่ใช่หมดเข้าใจพื้นฐานสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ควรจะปฏิบัติ ก็ลงมือทำ เราจะผลิตกล้าไม้ป่าที่ใส่เชื้อเห็ดป่า เห็ดป่าที่เราจะใส่ก็เห็ดสำคัญทั้งเลยคือเห็ดเผาะเห็ดระโงกเห็ดไคลเห็ดผึ้งเห็ดก่อ เห็ดตะโลก เห็ดสำคัญเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้กับต้นไม้ที่เราจะใส่เชื้อไปตั้งแต่ต้นให้เชื้อเห็ดเกาะรากไป เเราผลิตเชื้อมีคำแนะนำว่าวิธีการใช้อย่างนั้นอย่างนี้ ที่สำคัญที่สุดที่ที่เขาไม่ได้ ขาดความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จที่จะ ให้เชื้อราเห็ดไปเกาะรากได้เพราะว่า มันอยู่ที่ความใส่ใจครับอยู่ที่ความปราณีต นี่ความปราณีตนั้นเมื่อทำไม่ได้เรามาทำให้ทำตั้งแต่ตรงนี้ให้มีเชื้อเห็ดเกาะรากไปเลยแล้วไปปลูกแซม ใช้คำว่าปลูกแซมนะฮะ คือเราจะจะไม่ปลูกพืชชนิดเดียวไม่ทำสวนป่ายางนาชนิดเดียวไม่ทำสวนป่าพยอมชนิดเดียวไม่ทำสวนป่ากระบากชนิดเดียว เพียงแต่เอาไปเสริม ให้มันมีหลากหลายเพราะว่า ระบบนิเวศการพึ่งพากันและกันนอกจากเชื้อราเห็ดกับต้นไม้แล้ว ระหว่างต้นไม้กับต้นไม้ ก็มี ความ เอ่อซิมไบโอซิสเหมือนกันไม่จำเป็นต้องให้อาหารกัน อาจจะให้ร่มให้เงา ให้อะไรหลายๆอย่างด้วยระบบนิเวศธรรมชาติเนี่ยเราก็เลียนแบบเรียนรู้แล้วก็ไปทำก็ สุดท้ายก็จะแนะนำว่าการปลูกป่า ควรจะเป็นปลูกป่าสมลม คือหมายถึงว่าสมลมหรือภาษาอีสานสามปีเนาะรวมรวมกันหลายอย่างเราไม่ทำปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ทำลาย ทำลายระบบ นิเวศ ถ้าเราเลียนแบบธรรมชาติ ห้าไร่สิบไร่ ไร่สองไร่ก็ทำได้ครับแต่แนะนำว่า อย่าอย่าปลูกไม้ เชิงเดี่ยว ให้ปลูกไม้สมลมไม้โตเร็วอย่างเช่นยูคาก็มีประโยชน์นะยูคา ตระกูลอาคาเซียพวกกฐินนรงค์กฐินเทพานี่
พวกนี้ก็ให้เห็ดผึ้งขมเนาะอร่อยด้วย
เห็ด เห็ดวงเห็ดผึ้ง
อืม
จะเกิดกับไม้วงยูคาวงกฐินนรงค์แล้วพวกนี้เป็นไม้โตเร็ว ใช้ไม้ได้ภายในแปดปี เพราะฉะนั้น
แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะอืม
ตัดสางฮะไอไอไอตัวไหนตัดก่อนแล้วก็ได้แสงแดดเพิ่มขึ้นคือ ระยะเวลาปีต่อปีเนี่ยถ้าเราปลูกไม้ให้หนาแน่นเริ่มต้นด้วยความหนาแน่นแล้วค่อยตัดสาง เราก็จะมีรายได้จากการตัดสางไปเรื่อยๆทุกวันนี้ถ้าใช้ระบบ ฟืนก็คงจะไม่ใช้กันแล้วเราใช้ระบบถ่านนี้ถ่านตอนเนี้ยองค์ความรู้ได้เยอะเลยเรื่องคาร์บอนเนี่ย เนาะ ก็ charcoal คาร์บอนเราสามารถจะตัดสางทั้งกิ่งทั้งอะไรเอามาทำประโยชน์ได้ตลอด อันนี้คือมุมมองนอกจาก พืชเลี้ยงเห็ดพืชเลี้ยงต้นแล้ว เดี๋ยว ขอบต่อไปด้วยความ ด้วยความชอบนะนอกจาก เห็ดแล้วเรายังชอบสมุนไพรเราจะเพาะกล้าไม้สมุนไพรที่ เริ่มหายากเข้าไปทุกวัน
ใช่ใช่มีคนอยากได้อยู่
ตัวอย่างเช่น มะเกลือ เนาะมะเกลือเราก็จะเพาะ
เคยตายอยาก
เขยตายยาก เอ้ยไม่ใช่เขยตายไม่ใหญ่
เคยตายไม่ยายปก
เออ หลายๆอย่าง เอ่อ อะไรต้นฮอนต้นแฮกอ่ะ
อ๋อเออ
ส่องฟ้าโป่งฟ้า
ส่องฟ้าโป่งฟ้าอันเดียวกันใช่ไหม
อ่าทีนี้ ตอนเนี้ยในป่า ป่าอีสานเราอย่างเช่นไอ้ที่เราไปทำโครงการที่หนองมะแซว
อือฮึ
มันมีพืชสมุนไพรหลายๆอย่าง ที่ ใกล้จะสูญพันธุ์ แล้วก็มีประโยชน์คุณสมบัติดีๆหลายๆอย่างเนี้ยเราจะ ทำกล้าด้วย นะเป็นเป็นโปรแกรมต่อไปจริงๆไหมครับโปรแกรมต่อเนื่อง นะถ้าปีนี้ได้ได้เม็ดยางนาน้อยแล้วก็จะเอาเม็ดอย่างอื่นเพาะไปก่อน เนาะเพราะเรามีพื้นที่สามารถจะขยายไปได้อีกจะเปิดเพราะว่า คนทำสวน ผมมาถึงวันนี้ เราอาจจะถามว่า เอ้า ต้นไม้มันใหญ่มันหงำเนี่ยเห็นไหมต้น ก้ามปงก้ามปู มันหงำหมดแล้ว เราจะปลูกไม้เล็ก ให้มันงอกงามทำแปลงพืชผักพืชไร่มันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าแสงแดดไม่พอ ไอ้คำว่าแสงแดดไม่พอกับอีกฝ่ายหนึ่งว่า กันแสงแดด เขาก็ต้องไปลงทุนขึ้นเสา ขึ้นร้านแล้วก็ ขึงแสแลน เพื่อ พรางแสงเราเราได้โอกาสแล้วเนี่ย
ใช้ต้นไม้อืม
ต้นไม้พรางแสงให้เราแล้ว
อืมฮึ
แล้วพื้นที่เราก็เปิดโล่งโอเพนในการทำเนอร์เซอรี่กล้าไม้ ก็คิดว่า ปลายปี ปลายปีก็คงจะได้สักต้นเท่าคืบจะแนะจะแนะนำว่าไอ้ต้นเนี้ย เอ่อเป็นไม้ปลูกในหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่แข็งแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก้าวไปด้วยกันครับ เราก้าวไปด้วยกันในในการปลูกไม้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างนี้บ้านสวนลุงหนวดจะอนุบาลให้แข็งแรง
ค่ะ
พร้อมกับมีเชื้อติดรากไปทุกต้น
ค่ะ
ครับขอบคุณครับที่ที่
ส่วน ส่วนต้นไม้ที่จะปลูกในปีนี้ก็ยังพอมีเหลืออยู่แต่ไม่เยอะนะคะ
ทำ อ่า พวกพวกเร่งด่วนต้องการได้เร่งด่วนก็ออเดอร์มาได้ครับ
<coughs> ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะไปซื้อ
ค่ะ เป็นต้นยางนา
ไปซื้อกล้าไม้มาใส่เชื้อให้
ค่ะ
แบบที่เราเคยทำอยู่
ค่ะ ก็ ก็คืออันนี้เป็นเป็นศูนย์เร่งด่วนเนาะ
อ่า
ส่วนของที่ที่ลุงกำลังลุงหนวดกำลัง
ถ้าหากว่าเร่งด่วนครับ ครับ